สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ สำหรับหลายๆท่านที่เริ่มได้หัวข้องานวิจัยมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง มาดำเนินการวิจัยนะครับ อย่างเป็นขั้นตอน เพราะฉะนั้นในวิชา วิจัยสามเนี่ยนะครับซึ่ง สอนโดยผมแล้วก็อาจารย์จิสานะครับ แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่เราแบ่งกันในการสอน นะ ก็จะมาทำความเข้าใจในงานวิจัยนะครับ ซึ่งถ้าทางปอโทก็ได้มีการบรรยายไปแล้วเนาะว่าการวิจัยเชิงคุณภาพต่างจากวิจัยเชิงปริมาณยังไงนะครับแล้วเวลาที่เราเนี่ยทำวิจัยเชิงคุณภาพที่เป็นลักษณะการ ถกแถลงทางปรัชญานะครับมีการ discussion กันมีการเสนอคำตอบอะไรต่างๆเนี่ย เวลาเราทำเป็นลักษณะของ documentary research ของปอโทเนี่ยเราจะทำในลักษณะไหนได้บ้างก็ได้ กล่าวไปแล้วนะครับในส่วนของงานวิจัยนะครับที่เป็นส่วนของปริญญาเอกเนี่ย ก็จะมีความคล้ายคลึงกับของปริญญาโทเหมือนกันแต่นะครับก็จะมีการดีไซน์นะครับเป็น design thinking แบบปริญญาเอกก็คือ เป็นลักษณะของการวิจัยเชิงปรัชญาที่เต็มเรียกว่าเต็มขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะวิจัยใดๆก็ตามนะครับสิ่งที่เราจะต้อง setting ขึ้นมาอันดับแรกเลยเราต้อง set objective นะฮะก็คือว่า เมื่อได้หัวข้อวิจัยมาแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็หลังจากที่ ได้วัตถุประสงค์มาแล้วเนี่ยเราก็จะมาดีไซน์ต่อนะครับก็คือดีไซน์กรอบการวิจัย ซึ่งกรอบของการวิจัยเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆแบบดีไซน์แบบสเปะสปะนะฮะแต่เราจะต้องดีไซน์ตามวัตถุประสงค์ครับ ใช้คำว่า design according to objectives นะครับเป็นขั้นตอนที่สองนะครับอย่างเช่นว่านะฮะเราทำงานวิจัยเรื่อง อะไรดีล่ะเรื่อง เกณฑ์ตัดสินความจริง ตามหลักพุทธศาสนาอย่างเงี้ยเมื่อเราใช้เราใช้คำว่าเกณฑ์ตัดสินความจริงตามหลักพุทธศาสนานะครับ วัตถุประสงค์เราก็ตั้งเลย ข้อที่หนึ่งนะครับ เพื่อศึกษา เกณฑ์ตัดสินความจริง นะครับ ตามหลักปรัชญา ก็คือหรือหรือตามหลักจริยศาสตร์นะครับโดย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 ทั่วไปนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สองก็คือ เพื่อศึกษา เกณฑ์ตัดสินความจริง ตามหลักพุทธศาสนา นะฮะ แล้วพอมาข้อที่สามเพื่อวิเคราะห์เกณฑ์ตัดสินความจริง ตามหลักพุทธศาสนาครับ เมื่อเราวางวัตถุประสงค์สามข้อนี้นะครับวัตถุประสงค์สามข้อนี้เราก็จะมาดีไซน์ ในกรอบการวิจัยของเราต่อ นะครับก็คือกล่องที่หนึ่งก็จะเป็นศึกษา เกณฑ์ตัดสินความจริง ตามหลักจริยศาสตร์ อันนี้ก็จะเป็นกล่องหนึ่งซึ่งเราจะศึกษาในเรื่องอะไรบ้างเช่นนะครับเช่น ศึกษาเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับเกณฑ์ตัดสินความจริงเรียกว่า criteria หรือ criterion of truth นะครับ หรือว่า อันที่สองอาจจะศึกษาองค์ประกอบนะครับ เมื่อศึกษาแนวคิดแล้วอาจจะศึกษาองค์ประกอบนะครับหรือว่า มาตรฐานหรือเกณฑ์ตัวชี้วัดเกณฑ์ตัดสินเนี่ยว่าเขาตัดสินยังไงมีลักษณะการตัดสินในลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการอบอก detail นะครับ คร่าวๆว่าในบทที่สองเนี่ยเราจะศึกษาอะไรบ้างนะครับส่วนกล่องต่อมานะครับแล้วก็กล่องต่อมานี้ก็จะเป็นกล่องของวัตถุประสงค์ข้อที่สองใช่ไหมก็คือเกณฑ์ตัดสินความจริงตามหลักพุทธศาสนา ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะพูดถึงว่าเออเป็นเกณฑ์ตัดสินที่เน้นในเรื่องของเจตนาใช่ไหมครับอ่าหรือผลการกระทำหรือว่าทั้งสองอย่างอันนี้ก็แล้วแต่นักศึกษาจะลองไปศึกษาดูว่าเกณฑ์ตัดสินความจริงในพุทธศาสนาเป็นอย่างไรนะครับอันเนี้ยเราก็จะศึกษาล้อกันกับกล่องแรกเมื่อกี้นี้ก็คือเราต้องวางไว้เลยว่าเออทางกล่องแรกอาจจะบอกว่าศึกษาในเรื่องของ อ่าองค์ประกอบอย่างเงี้ยเออในในในทางพุทธก็เหมือนกันเราก็จะศึกษาองค์ประกอบเช่นกันว่าเออในพุทธเนี่ยมององค์ประกอบยังไงในเรื่องของเกณฑ์ตัดสินความจริงมีแนวคิดมี concept ยังไงมีความเป็นมายังไงมีความเชื่อพื้นฐานยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำให้มันล้อกันครับเพื่อที่ว่ากล่องต่อไปเนี่ยเป็นที่เป็นกล่องที่สามในวัตถุประสงค์ข้อที่สามเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะฮะก็คือว่าหลังจากสองกล่องนี้เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็เอาสองกล่องนี้มาโยงนะครับเชื่อมโยงกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็ชี้ตัวอักษรอ่าเรียกว่าเดี๋ยวชี้ชี้ ตัวลูกศรนะฮะไปสู่กล่องที่สามกล่องที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอะไรฮะเรื่องของการวิเคราะห์ เกณฑ์ตัดสินความจริงตามหลักพุทธศาสนาใช่ไหมครับเมื่อกี้เราศึกษาแล้วต่อมาก็วิเคราะห์วิเคราะห์ถามว่าเราจะเอาอะไรมาวิเคราะห์ครับ เราก็จะวิเคราะห์ในส่วนที่เราอ่ะ ตั้ง เป็นด้านๆอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เราสอดคล้องกันก็ จะมีเรื่องขององค์ประกอบนะครับเรื่องของแนวคิดนะครับ เรื่องของเกณฑ์ตัวชี้วัดนู่นนี่นั่นอะไรที่เราตั้งเอาไว้ เราก็เอาส่วนเหล่านี้แหละครับมาตั้งเป็นด้านๆเป็นมิติ ในการวิเคราะห์ออกมาว่าเออมันมีความเหมือนต่างยังไงมีจุดร่วมยังไงมีจุดต่างยังไงมีจุดเสริม กันอะไรยังไงนะครับก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ขึ้นมา หลังจากวิเคราะห์แล้วเนี่ยเราก็จะมีกล่องอีกกล่องหนึ่งเรียกว่ากล่องที่เป็นข้อ นำไปสู่ข้อสรุปและข้อเสนอแนะต่อไปอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของการดีไซน์งานวิจัยด้วยหลักการ design thinking เนี่ยมันก็จะมีห้าองค์ประกอบหลักๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซตตัว objectives ก็คือว่ากำหนดวัตถุประสงค์ขึ้นมาเสร็จแล้วก็มา ดีไซน์ กรอบการวิจัยตามวัตถุประสงค์ทั้งสามข้อนี้นะครับเสร็จแล้วในเนื้อหาต่างๆเนี่ยนะครับในแต่ละบทเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยสามส่วน ที่เป็นพื้นฐานสำคัญไม่ว่าคุณจะ ทำบทไหนก็ตามนะครับอย่าลืมในเรื่องของ introduction ก็คือบทนำเกริ่นนำนั่นเองนะครับส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นเนื้อหา content นะครับส่วนที่สามก็คือส่วนที่เป็นบทสรุปหรือ conclusion นะครับ จะขึ้นหัวข้ออะไรก็ตามเกริ่นนำก่อนครับไม่ใช่อยู่ดีๆขึ้นมาแบบ ห้วนๆเลยหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้องมี intro สักหน่อยว่าหัวข้อเนี้ย เราจะศึกษาเราจะวิเคราะห์เราจะอะไรอธิบายเรื่องอะไรเราก็มีการเกริ่นนำก่อนนะครับเหมือนคล้ายๆเราเอ่อเป็นไกด์นำเที่ยวฮะเราต้องไกด์ก่อนว่าเออเราจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงก็ต้องบอกที่เป็นเอ่อแมปแผนที่อะไรคร่าวๆก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ไปสู่ส่วนของเนื้อหาเนื้อหาก็ว่าไปตามแล้วว่าเราจะกำหนดเนื้อหายังไงกำหนดความหมายกำหนดองค์ประกอบนะครับหรือจะศึกษาอะไรแล้วแต่เราฮะวางไว้ในในในแต่ละบทนะครับแล้วก็ส่วนส่วนว่าเออเรา อธิบายตามหัวข้ออะไรเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็เข้าสู่การสรุปฮะก็จะเป็นอย่างนี้ครับจนถึงแม้แต่สมมุติว่าในบทที่สองเนี่ย เราก็มีการศึกษาไปแล้วนะครับ พอจะไปบทที่สามก็ต้องมีการสรุปบทที่สองทั้งหมดก่อนใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็มีการเกริ่นนำไปสู่บทที่สามให้เกิดการเชื่อมโยงกันในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผม ในส่วนต่อไปนะฮะจะเป็นส่วนของ เอ่อ การพูดคุย ในเรื่องการวางแผนเนาะวางไทม์ไลน์ในระดับปริญญาเอกเรานะครับว่า สำหรับบางท่านที่บอกว่าเออหนูอยากจะจบภายในสามปีสี่ปีเนี้ยเออต้องทำยังไงนะครับผมก็มีเวลาสามารถ manage ได้ว่าเออในใน สามสี่ ปีเนี้ยผมจะสามารถทำจบได้นะ แต่ว่าผมต้องวางแผนยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ก็เลยกำหนด เป็นไทม์ไลน์ ง่ายๆนะครับให้เราดูว่าในระดับปริญญาเอกเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเนาะ ก็คือคุณต้องทำ พี อาร์ ทั้งหมดมีอยู่หกเล่มด้วยกันนะครับก็คือหก paper report เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยใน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 ช่วงที่คุณทำหกเล่มส่งอาจารย์เนี่ยในปีแรกเนาะอาจจะมีการตีกลับมาแก้ไขบ้างอะไรบ้างก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่ว่าเราก็ทำทำให้ให้เสร็จภายใน ปีหนึ่งเนี่ยจะต้องเสร็จนะในกระในในกระบวนในในกระบวนการเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องสิ่งที่เราสามารถทำได้เพิ่มเติมนั้นก็คือการ สอบภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็ มีเวลาไปสอบภาษาอังกฤษซะ นะสอบ TOEFL TOEIC อะไรก็แล้วแต่นะครับดูตามคะแนนของมหาวิทยาลัยว่าเท่าไหร่ผ่านยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่า สอบที่ศูนย์ภาษาที่ที่สวนสุนันทาก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าสอบไม่ผ่านไม่เป็นไรเขาก็มีคอร์สภาษาอังกฤษให้เราได้เรียนในช่วงนี้เข้าไปเรียนฮะเรียนให้ครบสามคอร์สก็สอบแล้วก็จบนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือคุณต้องสอบคอมพิวเตอร์ แต่ก่อนอาจารย์สอบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สอบแบบภาคปฏิบัติเนาะแต่ว่าปัจจุบันเขาจะสอบเป็นภาคทฤษฎีตรงนี้ก็ลองถามรุ่นพี่ดูนะครับว่าเออตอนที่ไปไปสอบเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยเจอคำถามอะไรบ้างนะครับที่เป็นสำคัญสำคัญก็จะได้ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันด้วยนะฮะระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง ส่วนในปีที่สองนะครับ เราก็อาจจะเริ่มทำ คิว อี หลังจากที่เราทำ พี อาร์ สิบเล่มเสร็จแล้ว พอมาปีที่สองเนี่ย มันจะมี คิว อี อยู่สามเล่มถูกไหมครับมันจะมีอภิปรัชญาและจริยศาสตร์เล่มหนึ่ง แล้วก็มีญาณวิทยาหรือญาณปรัชญาในเล่มหนึ่งแล้วก็มีเรื่องของอรรถปริวรรตศาสตร์อีกเล่มหนึ่งใช่ไหมครับ มันก็คือการเอาประเด็นที่เราทำในหกเล่มนั่นแหละครับเลือกมาประเด็นไหนที่เราชอบที่เราคิดว่าเราจะเอาไปทำงานวิจัยนั่นเอง เราก็เอามา อภิปรายใน คิว อี ทั้งสามเล่มนี้เสมือนกับเรากำลังเตรียมข้อมูลสำคัญในเชิงปรัชญา สำหรับที่เราจะเอาไปทำงานวิจัยต่อไปนะก็ทำให้จบสามเล่มภายในปีที่สองนี้นะ แล้วก็ ใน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 ส่วนที่เราทำได้ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ ไปฟัง การบรรยายหรือว่าในที่ประชุมนะครับที่เราอาจจะเป็นงาน conference ระดับนานาชาติอย่างเงี้ย เพื่อที่เราจะเก็บ เป็นหลักฐานว่าเออเราได้เคยเข้าร่วม งานวิชาการระดับนานาชาติแล้วนะก็จะมีใบ cert ให้เรานะครับเราก็เอาไปยื่นจบนั่นเองนะเสร็จแล้วเนี่ยในปีที่สามเนี่ยสิ่งที่นักศึกษาจะทำได้ต่อก็คืองานวิจัยนั่นเองนะครับจริงๆแล้วงานวิจัยจะเริ่มทำตั้งแต่ปีที่สองก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะครับในช่วงนี้เราก็อาจจะทำแบบสักสามบทก่อนแล้วก็สอบสามบทไปพอในปีที่สามใช่ไหมครับเราก็สอบ ห้าบทนะครับแต่ก่อนจะสอบห้าบทเราต้องมีการ ตีพิมพ์ในวารสาร ที ซี ไอ ตั้งแต่ฐานสองขึ้นไปก่อนเนาะ เราก็จะกำหนด ที ซี ไอ ฐานสองประมาณสองเรื่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำในช่วงนี้เมื่อเราตีพิมพ์ได้นะได้ใบ cert มาแล้วเราก็เอาใบ cert เนี้ยมาขอสอบห้าบทนะครับในขณะที่ห้าบทเราก็ต้องเสร็จนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำ PowerPoint ทำอะไรเลยแล้วก็แล้วก็เอ่อมาสอบในในช่วงนี้เองนะครับในช่วงเวลาปีที่สามเนี่ยเราต้องหาเวทีในการที่เราจะไปนำเสนอ ผลงานในระดับ นานาชาตินะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่า ใคร ไม่สะดวกหรือว่าหาไม่ได้จริงๆก็มาปรึกษาอาจารย์ได้นะเดี๋ยวอาจารย์ก็ จะพาไปเข้าร่วมงานวิจัย เข้าร่วมนำเสนองานวิจัยใน งาน International Conference ต่างๆที่อาจารย์มีเครือข่ายนะฮะอันนี้อันนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในปีที่สี่นะฮะหลังจากสอบเสร็จแล้วบางทีมันก็ยังไม่เสร็จเนาะไอ้ส่วนที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราแล้วแต่มันอาจจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่เหมือนว่าเราส่งเล่มไปแล้วนะเราจะเอาไปเข้าเล่มวิทยานิพนธ์อย่างเงี้ยครับผม หรือว่าจัด format บางคนก็จัดเองนะแต่บางคนก็อ่าโอเคเอ่อมีเจ้าหน้าที่จัดให้นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายให้เจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ ตรงนี้ก็มีหน่วยงานที่เขาให้บริการเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อาจารย์ก็อยากให้จัดเองนะเพราะว่า เอ่อถ้าเราถ้าเราให้เจ้าหน้าที่จับบางทีมันมันก็ใช้อาจจะช้าเพราะว่าเขาอาจจะใช้บริการเยอะเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วมันมันมันไม่ยากนะฮะการจัด format เราอาจจะมา เข้าคลาสพิเศษนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์จะสอนนะครับว่าการจัด format ของงานวิจัยของสวนสุนันทาเนี่ย เราเราเราต้องจัดหน้าจัดอะไรยังไงบ้างนะครับแต่เราก็จะเป็นเรื่อง ส่วนแต่ส่วนใหญ่แล้วพอเข้าปีที่สี่เหมือนกับว่าเป็นเรื่องกระบวนการ เล่มของเราที่กำลังเข้าสู่สภาต่างๆเพื่อเพื่อยื่นขอจบแล้วก็เข้าเล่มให้มันเรียบร้อยเท่านั้นเองแต่จริงๆในในปีในปีที่สามเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าโอเคเสร็จแล้วแหละปีที่สามนะครับในตั้งแต่ช่วงสามถึงสี่เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการของมหาลัยเนาะอันนี้ถ้าเราวางแผนได้ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือคร่าวๆเนาะ บางทีเนี่ยไอ้ส่วนของปีแรกอาจจะมาทำปีที่สองนะยังไม่เสร็จเนาะปีที่สองยังไม่เสร็จอาจจะทำปีที่สามหรือมันสามารถที่จะ ยืดหยุ่นได้บางอย่างอาจจะทำเสร็จก่อนได้นะครับแล้วแต่ว่า เราบริหารจัดการเวลายังไงแต่อันนี้อาจารย์ก็เอามาเสนอเป็น ไทม์ไลน์คร่าวๆเนาะเพื่อให้ นักศึกษาปริญญาเอกเนี่ยได้มีการวางแผนกันนะครับ อ่ะก่อนที่จะมา เข้าสู่ detail นะครับในแต่ละบทตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงห้าที่เป็นการวิจัยเชิงปรัชญาก็ ในช่วงนี้อาจารย์ก็จะให้แต่ละท่านเนี่ยได้พักเบรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา เรียนรู้กันนะครับใน ช่วงเวลาต่อไปนะครับ เชิญครับเชิญ